สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็พ้อกันตอนเช้าๆครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอาจารย์ใบคือเก่าครับนี่ กำลัง ลุยงานไถครับช่วงนี้ เออ ไถผานหกครับพี่น้องมื้อนี้ ไถให้หญ้าตายครับพี่น้องหญ้าหลายแฮงครับหน้าทงนี่ เอ้ยหญ้านี่บ่ต้องห่วงเลยครับ ปานเพิ่นสิมาเลี้ยงนกขุมมาโลดพี่น้องเอ้ย หญ้าหลายครับ หญ้าหลายหญ้าหนาแฮงครับพี่น้อง ขนาดไถ อาจารย์ใบเฮา ปรับแล้วปรับอีกครับ ทั้งดินก็ ค่อนข้างสิเป็นดินเหนียวครับนี่ สิเป็นดินเหนียว แล้วก็ดินเปียกน้ำครับพี่น้อง ดินเปียกบ่พอเป็นดินเหนียว มันก็ไถยากแหน่จักหน่อยครับ ป่าหญ้าก็หลายน้ำครับพี่น้องเอ้ย อู้ยเบิ่งที่ละครับพี่น้องก้อนขี้ไถฟงจากๆเลยครับเออเฮ้ย ปาด อู้ย ก้อนขี้ไถฟงจากๆเลยครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อาจารย์ใบเฮาบ่ได้ปลดใบมีดออกครับพี่น้อง เพราะว่า เป็นหยังมาทีเราคือจึงมาปลดออก ห้อยรถเกี่ยวนี่มัน เป็นคู่ใหญ่ครับพี่น้อง เวลาเราเลี้ยวรถหรือว่ากลับรถ มันกระแทกแห้งครับ ก็เลย ใส่ใบมีดลูบไปแหน่จักหน่อยครับเวลาหัวส้น หัวท้าย หัวท้าย อาจารย์ใบเพิ่นก็สิได้ ลูบออก เพราะว่ามันเป็นคู่ มันเป็นคู่ห้อยรถเกี่ยวครับพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ บางเทื่อเจอดินลมดินหยังสิก็ ห้อยรถเกี่ยวมันก็เนาะเนี่ยมันหนักเนาะครับเนาะน้ำหนักมันก็หลาย มันก็หนีดลงไปบาดนี้โอ้เป็นคู่เป็นหยัง โอ้ยขนาดรถใหญ่เฮามาไถก็ยัง โดดพึกปักพึกปักครับพี่น้องเอ้ย โดดคึมค่ำคึมค่ำไปเลยห้อยรถเกี่ยว เลิกอีหลีว่ะ เอ่อมื้อนี้ก็ มาหากิน ใกล้ๆตีนบ้านครับพี่น้อง ก็บ่หลายครับ บ่หลายรายดอกมื้อนี้ไถรับจ้างครับพี่น้อง ไถรับจ้าง ไถ ให้หญ้าตายครับพี่น้องอู้หญ้าหลายอีหลีครับพี่น้องเอ้ย นี่อยู่เลาะข้างๆนี่แฮ่งหม้องเพิ่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่อู้ยหญ้าหลายครับพี่น้องเอ้ย หญ้าหนาอีหลีว่ะ ทึ่งหญ้าทึ่งดินก็เป็นดินเหนียวครับพี่น้อง ก็สิไถยากแหน่จักหน่อยครับนี่ เบิ่งติล่ะ สภาพดินที่ว่าอาจารย์ใบเพิ่นได้ไถ สองข้างนี่ครับใกล้อันใกล้สิแล้วแล้วครับนี่ บาด อู้ จักเฟื่องจักหญ้าครับพี่น้องเอ้ย ดินกะเหนียวครับพี่น้อง อู้ ไถตากแดดไว้ครับพี่น้องอู้ พูดนะขนาดมันกระแทกห้อยรถเกี่ยวเบิ่งที่ละครับพี่น้อง บึบบับบึบบับบึบบับไปเลย อือ โอ้ย เอ่อผู้ใดต้องการรถแทรกเตอร์ฟอร์ดครับอย่าลืมนะครับเด้อ ตามเบอร์โทรที่ว่าบ่าวเมืองศรีได้ แนะนำลูกค้าไปแล้วครับนี่ หรือว่า ใคร มีรถเก่าๆอยากขาย ก็ติดต่ออาจารย์สุรศาสตร์ได้ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก เป็นเบอร์โทรของอาจารย์เพิ่นครับพี่น้อง หรือว่า อยากได้รถไถนาฟอร์ด หรือว่ารถแทรกเตอร์ฟอร์ด รุ่น หกพันหก หรือว่า หกพันสิบ ก็ ติดต่ออาจารย์ได้ครับ เป็น อาจารย์เพิ่นมีรถไว้คอยจำหน่ายครับพี่น้อง อาจารย์เพิ่นมีสั่งช่างผู้ชำนาญงานนำเด้อครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นช่างเอช่างยาวครับ อุ้ยช่างเพิ่น ถือว่าโอเคอยู่ ซ่อมรถฟอร์ดหรือว่า เอารถเก่าๆมาจั่งซี้ก็โมดิฟายใหม่ครับ หลายรายการครับ เวลา เพิ่นสิขายสิหยังซี้ก็ เอาตามใจลูกค้าก็มีครับ บางคันลูกค้าเพิ่น สั่งก็เฮ็ดให้เลยครับ อาจารย์เลาเฮ็ดเลย เลาได้เฮ็ดให้อย่างงามเลย เพราะว่า สีนี่ก็ สั่งได้ครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดแต่สีนี้สีเดียวครับ แล้วแต่เจ้าของครับแล้วแต่เจ้าของรถ เพิ่นมักสไตล์ใดจั่งใดเพิ่นก็ เอาตามใจชอบเลย เพราะว่าอาจารย์เพิ่นเฮ็ดได้เบิดครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดให้ได้เบิด โอ้ โอฬารเพิ่นหาบักหอย รุ่นนี้ก็สิเป็น หกพันหก ครับนี่ เครื่อง ที ห้า ที ห้า เอ็น เอ็น เออ โค้งสุดท้ายแล้วครับบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับตอนไปซื้อมา ก็สิมีใบมีดด้านหน้า แล้วก็มีผานหก อุปกรณ์เพิ่นมีสองชิ้นครับ ที่ติดรถมาให้ อาจารย์เพิ่นก็ถือว่า โอเคนะครับการเฮ็ดรถเฮ็ดหยังก็ถือว่าผ่านเลยครับ ประเภทเครื่องนี่บ่มีบ่มีซึมครับ บ่มีซึมบ่มีเยิ้มเลย น้ำมันแห้งกริบเลยเครื่อง แห้งดีครับพี่น้อง ผ่านอยู่ ก็ สมราคาครับพี่น้อง ประเภทเสียงกับเครื่องนี่แน่นดีครับพี่น้อง เสียงเครื่องนี่ก็แน่น แต่ว่ายางเยิงก็ได้ใหม่เบิดสี่เส้นครับ คือว่าเฮ็ดใหม่เบิดทั้งคันเลยล่ะครับ ส่ำซื้อรถใหม่ครับ ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าบ่ผิดหวังครับ ถ้าไปเอารถอาจารย์นะ เพราะว่าได้เฮ็ดใหม่เบิดแล้วครับ ประเภทเครื่องหรือว่าอาจสิเป็นท่อนท่อนท้าย ประเภท ประเภทว่ายกยกฐานยกหยังยกใบมีดบ่ครับ โอ้ยขึ้นเร็วลงเร็วครับ ข้อสุดท้ายแล้วครับบัดนี้อ่ะเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ อาจารย์เราเก็บมุมแล้วครับบัดนี้ประเภทอันประเภทสีนี่ อาจารย์เพิ่นว่าเลือกได้เนาะมันแล้วแต่เจ้าของรถเพิ่นเนาะ
ครับสร้างได้สิเป็น
เออ
สิเป็นสีอ่าเทาดำ
สี แม่นครับ
บางคนสิเอาแบบขาวหรือสิแบบน้ำเงินก็ได้
แล้วแต่เราลไปบ่ถ้า
แม่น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 
ถ้าบอกง่ายคือว่าแล้วแต่เจ้าของรถเลยเพราะว่า
แล้วแต่เจ้าของรถ
อาจารย์เพิ่นว่าสั่งได้ครับพี่น้อง
แม่น
เพราะว่า
สิเป็นแบบผมนี่นี่ผมสั่งเอาได้ครับนี่
เออ อันนี้คือ
ผม สิบ่เอาสีฟ้าไปเลยนะสิบ่เอาสีน้ำเงินเบิดสีนะ
อืม มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แม่น
แล้วแต่ผู้มักครับ
พูดแล้วมันก็ยังมันเข้มดีนะ
อันนี้ก็พ่อใหญ่นายเราสั่งเอาได้ครับพี่น้องนี่ สั่งว่าอาจารย์ว่ามักแบบใดสไตล์ใดสีใดจังซี้แล้วก็คือคือเฮ็ดให้ได้เบิดเลยนะครับ
แม่นเสี่ยวลำตัวมันสีดำบางคนสีขาวก็ได้แล้วแต่
ครับ แล้วแต่มัก
แม่นขาหน้าก็สีเดิมจังซี่ข้างก็สีเดิมก็แล้วแต่
ได้ทุกอย่าง
แต่ระบบพวกล้อพวกหยังดีเพิ่นเฮ็ดมาให้ครับตัวนี้
แต่ว่าถ้าเป็นระบบสีนี่คือเราสั่งได้
แม่นแม่นแม่น
ระบบสีสั่งได้ครับพี่น้อง อ่ะ อาจารย์
หอยหลายหอยหลายหาหอยก่อยก่อน
อาจารย์ใบเฮาก็ได้ ไถ แล้วล่ะครับบาดนี้ถือว่างานเฮามื้อนี้ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องเอ้ย ถือว่าผ่านแล้วครับนี่ นี่ครับ ไถแล้วเราเฮ็ดเอิดเติดอยู่ครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีครับพี่น้อง อยู่ทงไฮ่ทงนาครับ อีสานบ้านเฮา ก็บ่มีหยังหลายครับหาปูหาปลากันกินครับ จักหน่อยก็สูบหนองสูบสระก็มีครับพี่น้อง ใส่เบ็ดใส่หม้องครับ ตอนนั้นผม ผู้เคยอยู่บ้านนอกนี่โอ้ยหาอยู่หนูอยู่ในกินก็ม่วนล่ะครับ เอ้ย เก็บมุมเก็บหยังให้เรียบร้อยครับ ครับอย่าลืมนะครับเด้อขอฝากเบอร์โทรของท่านอาจารย์เพิ่นไว้นำแน่ครับ ใครต้องการอยากได้รถแทรกเตอร์ฟอร์ดครับ ก็ ลองติดต่อเบิ่งครับ ว่าง่ายก็ว่ารถไถฟอร์ดเฮาแล้วครับพี่น้อง รถไถฟอร์ด อู้
เพราะว่าหน้ามันบ่เคยใส่รถไถใหญ่เนาะครับเนาะ มันก็อยากเสียงหนักเสียงแน่นแน่
ครับ
พอเอาไถให้เพิ่นเลิกนะครับ
ไว้เอาจนเจ้าของหน้าพอใจพู้นแหล้วครับโอ้น้ำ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 บักเล็บแมวเด้ออีพ่อเอ้ย
งาน
อย่าหมุนเข้าไปคักเลยเด้
พ่อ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 
ระวังน้ำ <laughs>
เราไป เก็บหัวมือคนบ้าง
ไปถือว่างานเฮาเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับมื้อนี้ เรียบร้อยครับบาดนี้
แต่ว่าอันที่น่าสนใจนะครับเป็นพญานาคเก็บบักหอยนี่ไปไว้ก่อยกันครับนี่
เอ้ยบ่หอยเชอรี่บ่นี่
ครับบักหอยสุรีครับ
หรือว่าบ่หอยปัง
เต็มถุงเลยครับนี่หน้านี่บักหอยหลายครับหน้านี่
ปลาได้เต็มถุงเลยครับพี่น้องเลย
บ่ผิดหวังเลยครับ ถ้าเฮ็ดออกมาแล้วนี่กิโลละร้อยไปเลยครับช่วงนี้
เออ
แต่ว่าตอนนี้ขอกินแซ่บๆก่อน
ระวังเธอ เหยียบแล้วนี่
โอ้ยมึงเขียนโหมดเต็มยัง จัดการเลย
ไป ไปเบิ่ง อาจารย์ใบต่อกันครับพี่น้องเอ้ย เราไถแล้วยัง เอ้าแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง
เดี๋ยวแต่ไปไถหน้าข่อยบ่ทันอยู่ ฟังนั่นหน่อยนึง เอาล่ะอาจารย์
นี่ๆ หุ่นไปไว้นี่ๆ
อาจารย์เดี๋ยว
บ่
อาจารย์เดี๋ยว
เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม